Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง Lao soo kan fang นะคะ วันนี้เราอยู่ข้างนอกนะคะ พร้อมด้วยหิมะค่ะ ตรงนี้นะคะ หิมะตกลงมาได้ สองสาม วันแล้ว วันนี้ก็มีแดดออกนะคะ เอ่อ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าหรือว่าบอกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์หรือว่าประโยคที่เราสามารถใช้ได้นะคะ ในเรื่องของกิจกรรมฤดูหนาวนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีคุณนายโซนะคะ เหมือนเดิมที่จะมาช่วยออกเสียงมาช่วยพูดนะคะ
ค่ะ
จะได้เข้าใจสำเนียงนะคะ โอเคนะคะ เอ่อ กิจกรรมฤดูหนาวนะคะ ก็จะเราจะเรียกว่า vinteraktiviteter ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือถ้าเป็นกิจกรรมอันเดียว เราก็จะพูดว่า aktivitet นะคะ แต่ถ้ามีหลายอย่างก็จะเป็น aktiviteter นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคะว่าเมื่อหิมะตกหรือว่าหิมะกำลังตกเนี่ย เราจะพูดว่ายังไงนะคะ สำหรับผู้ที่มาใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ยินหรือยังไม่ได้คุ้นกับศัพท์คำนี้นะคะ เราจะพูดว่าไงคะ หิมะกำลังตกค่ะ
Det snør.
Det snør นะคะ ก็จะมีกระดกลิ้นนิดนึงที่ snør นะคะ จริงๆแล้วมีตัว r ข้างหลังนะ อีกรอบค่ะ
Det snør.
โอเค หิมะกำลังตกนะคะ และเมื่อหิมะตกหรือไม่ก็จะเป็นช่วง เอ่อ ช่วงฤดูหนาวนะคะ มันจะมีอากาศก็จะเย็นนะคะ แล้วก็หนาว เราจะพูดว่ายังไงคะ
Det er kaldt.
Det er kaldt นะคะ ก็จะมี t ข้างหลังนะคะ det ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ออก เราจะเขียนเป็น det แต่เราจะอ่านเป็น de เพราะว่าเราจะไม่ออกเสียง t นะคะ ถ้าเกิดว่าหนาวนิดหน่อย เราจะพูดว่าไงคะ
Litt kaldt.
ถ้าเกิดว่ามันหนาวนิดหน่อยเต็มประโยคค่ะ
Det er litt kaldt.
ถ้าเกิดว่ามันหนาวมากๆ หรือว่าเย็นมากๆ จะพูดว่าไงคะ
Det er veldig kaldt.
โอเค Det er veldig kaldt นะคะ และตอนนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าท้องฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าสวยงามนะคะ พระอาทิตย์ส่องแสง พระอาทิตย์ส่องแสง เราจะพูดว่าไงคะ
Sola skinner.
Sola คือพระอาทิตย์นะคะ skinner ก็จะกระดกลิ้นนิดนึง ก็คือส่องแสงนั่นเองนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ก็คือหิมะจะเริ่มละลาย เราจะพูดว่าไงคะ หิมะละลาย
Snøen smelter.
Snøen smelter นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นน้ำแข็งล่ะ เราจะพูดว่าไง น้ำแข็งละลาย ใช้ได้ไหมเอ่ย
Isen smelter.
อืม น้ำแข็งไม่ได้แปลว่า is ไม่ได้แปลว่าไอศกรีมหรอคะ <laughs> แปลแปลว่าไอศครีมด้วยนะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่า is แปลว่าไอศครีมก็ได้นะคะ จริงๆแล้วนะตรงนี้เราจะพูดถึงว่าน้ำแข็งเริ่มเอ่อเริ่มละลายนะคะ เพราะว่าเมื่อหิมะตกลงได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะคะพระอาทิตย์ส่องแสง เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ส่องแสงก็จะเริ่มละลาย หรือว่าอากาศร้อนขึ้นหรืออบอุ่นขึ้นนะคะ เมื่อหิมะอยู่นานๆเนี่ย มันก็จะมีการละลาย แล้วก็มีอุณหภูมิที่ลดลงและทำให้หิมะตัวนี้กลายเป็นน้ำแข็งก็คือบนพื้นเนี่ยค่ะจะเริ่มมีการละลาย เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำแข็งเป็นยังไงนะคะละลาย เมื่อน้ำแข็งละลายหรือว่าตามพื้นน่ะพื้นถนนหรือพื้นพื้นหญ้าพื้นอะไรก็ตามนะคะที่เป็นน้ำแข็งถ้ามันละลายแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงคะมันก็จะลื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันลื่นเราจะพูดว่าไงคะ
Det er glatt ute.
อ่าด้านนอกก็ ute แปลว่าข้างนอกนะคะข้างนอกจะลื่นแต่ในบ้านไม่ลื่นนะคะ <laughs> ก็คือ det er glatt ute นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันลื่นแล้วเนี่ยเวลาเราออกไปเดินข้างนอกใช่ไหมคะเราจะต้องระวังเราจะพูดว่ายังไงคะ
Du må være forsiktig.
อ่าคุณจะต้องระวังนะคะอย่างเช่นเราบอกลูกๆอย่างนี้นะคะออกไปข้างนอกนะต้องให้ระวังด้วยจะมีกิจกรรมอันนึงที่คนนอร์เวย์ชอบออกไปเหมือนกันนะคะก็จะคือออกไปเดินเล่นนะคะออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ออกกำลังกายนะคะอ่าทีนี้เมื่อมีหิมะแล้วเนี่ยเด็กๆหรือว่าผู้ปกครองนะคะก็จะชวนลูกชวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคำถามนะคะซึ่งจะถามให้ตอบไปหรือไม่ไปใช่หรือไม่ใช่นะคะอ่าอย่างเช่นถ้าจะออกไปเล่นข้างนอกเล่นหิมะอย่างเงี้ยเราจะพูดว่าไงคะ
Skal vi ut og leke i snøen?
อืมก็คือก็บอกว่าเออจะออกไปข้างนอกแล้วก็เล่นกับหิมะไหมนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ
Skal vi ut og leke i snøen?
อืมนะคะและถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยพอหิมะลงเนี่ยจะชอบปั้นอะไรคะ
Snowman ค่ะ
snowman นะคะปั้น snowman เพราะฉะนั้นก็จะอาจจะถามกันหรือว่าถามลูกๆหรือว่าเด็กๆถามกันก็จะถามว่ายังไงคะ
Skal vi lage snømann?
อืมเอ่อตรงนี้เนี่ย snømann เนี่ยเราจะขึ้นเสียงสูงไหมถ้าเราอยากจะตอบว่าเออให้ให้ตอบแบบเร็วๆหรือว่าเอออยากจะอยากจะได้คำคำตอบอย่างเงี้ยนะคะเราจะขึ้นเสียงสูงไหมตรง snømann อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ่ย
มันก็
อย่างเช่น skal vi lage snømann ได้ไหมอย่างเงี้ยหรือ snømann ต่ำๆอย่างเงี้ยหรอ
เสียงสูงน่าจะฟังดีกว่า
อ่าโอเคไหนลองลองอีกรอบสิคะ
Skal vi lage snømann?
อ่าเห็นไหมคะเรารู้สึกว่าเออคนฟังก็อยากจะตอบทันที ja หรือว่า nei นะคะ Skal vi lage snømann นะคะเหมือนภาษาอังกฤษนั่นแหละนะคะเหมือนภาษาไทยด้วยอ่าต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อช่วงนี้นะคะบางสถานที่เนี่ยเขาจะทำเป็นเอ่อ ลานสเก็ตนะคะ ซึ่งอยู่ตามอาจจะเป็นในช่วงหน้าร้อนอาจจะเป็นสนามฟุตบอลก็ได้นะคะ แล้วก็พอหน้าหนาวก็จะกลายเป็นลานสเก็ตนะคะ ลานสเก็ตเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Skøytebane.
เนี่ย skøytebane นะคะอ่าแล้วทีนี้ถ้าเราจะชวนไปไปเล่นสเก็ตเราจะพูดว่ายังไงคะ
Skal vi gå på skøyter?
Skal vi gå på skøyter skøyter ก็จะออกเป็นเสียงชนะคะเออ skøyter นะคะ ก็หันลิ้นกระดกลิ้นนิดนึงนะคะ โอเค ยังไงก็อ่านตามคำอ่านนะคะ คล้ายๆกันแล้วก็ลองฝึกกับเสียงนะคะ original หรือเจ้าของภาษาไปด้วยนะคะ เลียนแบบเลียนสำเนียงนะคะ จะทำให้เราพูดได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะบางทีเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะชอบออกไป ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีไอ้ที่นั่งแล้วก็ไหลลงมาจากที่สูงๆใช่ไหมคะ ที่จะเป็นเป็นเนินสูงๆนิดหนึ่งนะคะอ่าเขาจะเรียกว่าอะไรคะ ก็คืออะไรคะ ไปอะไรนะ ake หรือเปล่า ake ก็จะมีไอ้ที่นั่งใช่ไหมคะ
Ake.
ที่ไหลลงมานะคะ เมื่อมีหิมะมันก็จะเอ่อจะเรียบนะคะ ก็จะปล่อยลงมาเด็กๆจะชอบ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ ถ้าเราจะชวนไปเอ่อไปเล่นตรงนี้นะคะ หรือว่า ake เราจะพูดว่าไงคะ
Skal vi ut og ake?
อืมเราจะออกไปข้างนอกแล้วก็ ake กันไหมหรือไปเล่น snø เขาเรียกว่าอะไรนะ ไหลลงมา
ใช่มันจะเหมือนเล่นสไลด์แต่ว่า
อืม
สไลด์บนหิมะ
อ่าสไลด์บนหิมะลงมาข้างล่างนะคะ เด็กๆจะชอบมากอ่าก็คือชวนออกไปนะคะ เอาอีกรอบหนึ่งค่ะ
Skal vi ut og ake?
Skal vi ut og ake นะคะอันนี้จะมีเสียงเด็กนะคะอันนี้ก็ออกมาเล่นกันข้างนอกนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ อากาศดีนะคะ แต่เราจะถามเด็กๆว่าเขาเล่นแล้วสนุกไหมเนี่ย เราจะถามว่ายังไงคะ
Er det gøy å ake?
อืม gøy å ake gøy ก็คือสนุกสนานนะคะอืมการ ake หรือว่าเล่นไอเขาเรียกว่าอะไรนะลื่นลงมาเนี่ยว่าสนุกไหมนะคะอ่าแล้วทีนี้อยู่ข้างนอกนะคะหิมะเยอะเหมือนกัน เด็กๆก็จะชอบเล่นกันเลยก็จะชอบทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอาหิมะมาปั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ทำเป็นก้อนๆนะคะอันนี้เขาก็จะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรทำสงครามกัน จริงๆไม่ใช่สงครามก็คือปากันนั่นเองนะคะ เล่นหิมะนะคะ ก็ทำเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกบอลนะคะ ถ้าเราจะชวนกันไปเล่นเราช่วยว่ายังไงคะ
Skal vi ha snøballkrig?
Skal vi ha snøballkrig Krig ก็คือสงครามนะจริงๆเราก็ไม่ได้เล่นสงครามขนาดนั้นนะคะ แต่ก็คือต่อสู้กันโดยการขว้างหรือว่าเล่นปาก้อนหิมะนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องจำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อลูกเล่นเนี่ยหรือว่าในโรงเรียนเขาก็จะบอกก็คือจะเป็นกฎข้อห้ามซะมากกว่าในโรงเรียน หรือว่าทุกครั้งที่เด็กเล่นหรือในโรงเรียนอนุบาลนะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ เราจะพูดว่ายังไงคะถ้าเกิดว่าไม่ให้เล่นไม่ให้ไม่ให้ขว้าง แล้วใส่ที่หน้าเราจะพูดว่ายังไงคะ
Ikke kast snøballer i ansiktet til hverandre.
อืม ก็คืออย่าขว้างหรือปาก้อนหิมะเนี่ยนะคะ ใส่ตรงหน้าของเอ่อซึ่งกันและกันนะคะ เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่ใส่ไม่ไม่ขว้างให้ตรงหน้า
เพราะว่าเวลาปั้นลูกอ่ะ มันอาจจะมีหินเล็กๆที่เข้าไปในลูก
อ่าที่ที่อยู่ในนี้ใช่ไหมคะเพราะเด็ก่ไม่ได้ดูไม่ได้ระวัง
หิมะด้วย ใช
มันจะผสมกับก้อนหินเล็กๆใช่ไหมคะอยู่ด้วย หรือว่าพวกเศษไม้เศษอะไร เพราะฉะนั้นถ้าขว้างไปแล้วตรงตรงหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้อาจจะไปเข้าตานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้อ่าทีนี้อีกรอบหนึ่งค่ะว่าไม่ให้ไม่ให้ขว้าง snø หรือว่าลูกหิมะเนี่ยเข้าไปตรงหน้า พูดอีกรอบหนึ่งนะคะ
Ikke kast snøballer i ansiktet til hverandre.
อืม til hverandre ก็คือซึ่งกันและกันนะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็ต้องพูดว่าเด็กส่วนมากเนี่ยเขาจะอยากเออทำไมถึงจะตั้งคำถามโดยเฉพาะเด็กต่างประเทศจะบอกว่าอ้าวทำไมถึงขว้างไม่ได้เล่นไม่ได้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็จะต้องอธิบายนะคะว่าเพราะอะไรโอเคค่ะเราจะอธิบายว่ายังไงคะ
Det er farlig å få småstein i øyet.
อืม småstein eller småsteiner
Småstein แล้วก็ småsteiner ใช้ได้ทั้ง
อืม stein ก็คือลูกหินนั่นเองนะคะหินที่ øye i øye ก็คือเข้าไปในดวงตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะบอกเด็กๆนะคะเวลาที่เขาเล่นเอ่อ snøballkrig นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมทบทวนนะคะแล้วก็ฝึกนะคะคำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเป็นประโยคและคำศัพท์ที่ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยนะคะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณนายโซเหมือนเดิมนะคะที่มาอยู่กับเรานะคะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ